ไม่มีปาฏิหาริย์นักร้องหนุ่มวงดังขับเก๋งกลับจากงานแต่งพุ่งชนแบริเออร์ดับคาที่ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นข่าวเศร้านะคะ เมื่อช่วงค่ำของวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ วันแห่งความรักที่ผ่านมานะคะ สภ.เมืองราชบุรีนะคะ ได้รับแจ้งเหตุรถเก๋งชนแท่งแบริเออร์ ปูนนะคะ บริเวณวงเวียนห้วยไผ่หมู่สาม ตำบลห้วยไผ่ อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะคะ หลังจากรับแจ้งนะคะ เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบ ที่เกิดเหตุนะคะ พบรถเก๋งยี่ห้อ Honda Accord สีบรอนซ์ทะเบียนสศลาชอชิง หกสองเก้าสาม กรุงเทพนะคะ นอนหงายท้องอัดติดกับราวสะพานข้ามคลองชลประทานนะคะ สภาพหน้ารถพังยับเยิน ภายในรถพบร่างของนายณัฐอมร รัตนมงคลสกุล ซึ่งเป็นนักร้องนำวง ฟอร์ยู แบน วงดนตรีชื่อดังภาคตะวันตก เจ้าหน้าที่ เร่งใช้เครื่องตัดทางเข้าให้การช่วยเหลือนำร่างออกมาจากรถได้อย่างสำเร็จนะคะ โดยมีเพื่อนๆของผู้เสียชีวิตที่มาดูเหตุการณ์ต่างพากันร้องไห้ ห่างกันประมาณ ยี่สิบ เมตรนะคะ พบแท่งแบริเออร์ปูนของวงเวียนถูกชนจนแตก จากการสอบถามเพื่อนของผู้เสียชีวิต กล่าวว่านะคะ ผู้เสียชีวิต นอกจากจะเป็นนักร้องนำวง ฟอร์ยู แบน แล้วยังขายเครื่องสำอางยี่ห้อหนึ่ง ซึ่งกำลังโด่งดังอยู่ในขณะนี้ โดยก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ขึ้นนะคะ เขาได้ไปร่วมงานแต่งของเพื่อน ซึ่งอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรนะคะ หลังจากได้ร่วมแสดงความยินดีกับเพื่อนแล้วก็ขอตัวกลับก่อนนะคะ โดยไม่คาดคิดว่าจะมีเหตุการณ์ แบบนี้เกิดขึ้นเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่คาดว่าผู้เสียชีวิตอาจจะไม่ชำนาญเส้นทางเมื่อขับมาถึงจุดเกิดเหตุ ซึ่งเป็นวงเวียนแล้วก็บริเวณนั้นมืดนะคะ ทำให้วิ่งพุ่งชนแท่งแบริเออร์ก่อนรถจะหมุนพลิกคว่ำกระเด็นไปฟาดกับราวสะพาน จนทำให้เสียชีวิตดังกล่าวนะคะ โดยบริเวณดังกล่าวนะคะ มักเกิดอุบัติเหตุขึ้นบ่อยนะคะ เนื่องจากไม่มีแสงสว่างนะคะ เพียงพอทำให้ผู้ที่ขับขี่รถในช่วงกลางคืนมองไม่เห็นนะคะ ว่าด้านหน้ามีแท่งแบริเออร์ปูน กั้นเป็นวงเวียนอยู่นะคะ จึงทำให้รถพุ่งชนอยู่เป็นประจำนะคะ ซึ่งชาวบ้านก็อยากให้มีไฟส่องสว่างเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ ใช้รถใช้ถนนดังกล่าวด้วยนะคะ แน่นอนนะคะ บรรดาคอหวยนี้ส่องเลขทะเบียนรถเลยนะคะ ทะเบียนนะคะ เราจะย้ำให้ท่านชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่เลยนะคะ หงายท้องแบบนี้นะคะ ทะเบียนรถนะคะ คือสศลาชอชิง หกสองเก้าสาม กรุงเทพมหานครนะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ รถขับราก็ระมัดระวังนะคะ ยิ่งช่วงกลางค่ำกลางคืนนะคะ มองทางไม่ถนัดก็ค่อยๆขับนะคะ สวัสดีค่ะ